คุณซานต้าทั้งสองมาเนี่ยอยากจะแจกความสุขแจกของขวัญให้คนอื่น แต่ว่าเอาจริงๆแล้วซานต้าทั้งสองคน เคยให้ของขวัญกันเองไหม แซวแซวอ่ะ
ผมเคย
แซวแซว
ผมผมเคยซื้อรองเท้าแตะให้พี่สิงห์นะ
หรอ
อ๋อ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 
ทำไมนะอันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรนะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นไป ไปไป fan meeting ที่ต่างประเทศป่ะครับผมแล้วก็
อ่าอืมแล้วก็มีซีนที่ต้องปีนกำแพง
เนาะ
ฮะ
ใช่เหรอวะใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่เขาให้
เฮ้ยแล้วฉันจำมาจากไหนอะ
ไม่ใช่
เขาเขาเขาให้ซื้อของฝากให้กัน
อ่า
อ่า
ใช่พี่สิงห์ก็ซื้อไอ้ตัวตุ๊กตุ่นให้อ่ะ
อ่า
โปเกมอน
<laughs>
อ่า
ครับผมซื้อรองเท้าแตะให้แก
อืม
ประเด็นคือ มูลค่าพอๆกันนะแต่แบบพอพอออกมาปุ๊บ
แต่แต่ของพี่ดูใช้งานอะไรไม่ได้อ่ะ
อ๋อก็เลยเอาตุ๊กตาโปเกมอนมาใส่เป็นรองเท้าแตะ
เนอะ
รองเท้าแตะ แล้วก็เอารองเท้าแตะไปอุ้มเล่นเป็นตุ๊กตา สลับกันแล้วสลับกันแล้วนะคะอ่ะแต่พูดถึงของขวัญของขวัญที่เคยให้กันมีชิ้นไหนที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดไหม
สลับไปแล้ว ครับผม ก็น่าจะเป็นชิ้นนั้นนะครับเพราะมีอยู่ชิ้นเดียว
<laughs> ไม่นิดเดียว
ปกติไม่ได้ให้ของขวัญกันใช่ไหม
ไม่ค่อยครับเน้นพูดคุยฮะ
ไม่ไม่มีให้
เออเออเออเน้นว่าเฮ้ยเป็นห่วงสารทุกข์สุขดิบมากกว่าเออใช่ไหม
เน้นพูดคุย เย็ด
ปกติแทบจะไม่ให้อะไรกันเลยส่วนใหญ่ก็จะแบบโทรไปไม่ก็วิดีโอคอลไปมากกว่า
ใช่ อืม
อ๋อ มีวิดีโอคอลไปด้วยไปพูดเรื่องอะไรกันเหรอ
ปกติจะเป็น happy birthday ป่ะ
อะไรอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณ
ใช่ อะไรงานมากกว่า
อ๋
นั้น
ครับผม
อบางทีก็วิดีโอคอลไปชวนไปดูแมวที่บ้านบ้างอะไรบ้าง
อ่า
วิดีโอคอลไม่สำเร็จก็เลยเรียกเขามาดูแมวที่บ้านซะเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนายมาดูแมวที่บ้านเรา